นะครับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำสีนะครับ ทุกอย่างเหมือนรถไถดัดแปลง นะครับ ครับ บูทก็ใหญ่นะครับ อะไรรถไถนา ใช้ได้นะครับ ครับการใบมีดนะครับยกแบบเมนวลนะครับ เบามือนะครับ ตอนนี้คลัตช์นะครับ กดก็ตั้งเบรกตั้ง คลัตช์นะครับรถหยุดนะครับ ปล่อยก็รถเดินนะครับ ระบบเกียร์นะครับ ครับเกียร์ถอยนะครับ เกียร์ว่างนะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์ว่างนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ ครับหูลากนะครับ เดิมๆจากรถนะครับ เดี๋ยว เชื่อมที่ใส่กระติกนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งได้แล้วนะครับ บวกพวงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะครับ เบามือนะครับ ใช้เครื่องเจ็ดเองนะครับ ครับหัวตัดหญ้าก็ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องนะครับกับโมเล่นะครับ ครับรอประกองนะครับปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานนะครับ ยังไม่เรียบร้อยเลยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ